เนี่ย
ลงทางนี้
ลงยังไงพ่อลงไม่ได้เนี่ย ลงไม่ได้หนูช่วยพ่อได้ไหม มาจับพ่อสิ มาจับพ่อสิพ่อลงไม่ได้น้องเพชร น้องเพชร ช่วยพ่อหน่อย มาจับพ่อหน่อยตรงนี้ไง ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเลยมาช่วยพ่อหน่อย เนี่ยขึ้นมาน้องบอย
ทั้งอยากซอยทั้งจมแหม
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ มาช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้ย
จับพ่อหน่อยโอ้ย ลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
ได้หน่อย
โอ้ยอย่าว่าขอตีนลงน้ำถอด ปาดอุตส่าห์ออกมาแบบสง่าผ่าเผย โอ้ย
ไปช่วยแม่หน่อย
ไป อะไรก็ได้แหละอะไรไม่เคยทำก็ต้องทำนะคะใช่
ปรบมือให้กับโชว์พิเศษหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
และปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญของเราน้องเพชรน้องพลอยครับผม ใส่ผู้ใดเป็น FC น้องเพชรน้องพลอยยกมือสูงๆแน่เนี่ยจนว่าใหญ่เป็นสาวเลยดินี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ คุยหน่อยได้ไหม ลูกข่อยบ่ไอบ่จามเลยบาน
หนูชื่อน้อง
หนูชื่อน้อง มิดซีรีเลย ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจครับ
ค่ะ
หลากหลายงานโชว์ เฉลิมฉลอง10 ปีหมอลำใจเกินร้อยโดยเฉพาะโชว์พิเศษคือเธอใช่ไหม นะฮะ มันบ่เป็นเรื่องบังเอิญครับสำหรับชีวิตของแต่ละคนแต่ว่า ในเมื่อเฮาได้มาเจอคนดีนะครับโลกเวียงให้คนดีๆมาพบกัน นะครับเฮาก็ต้องรักษาคนดีๆไว้ทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้านหัวใจนะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเช่นเดียวกันกับพี่น้อง FC หมอลำใจเกินร้อย ทุกๆคนนะครับพี่น้องมานี่ก็ด้วยความหักความแพงความผูกพันที่มีต่อหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องเมตตาสงสารนะฮะเมื่อนี้เปิดศักราชใหม่ปีที่10ให้คณะเจ้าภาพทุกๆท่านได้มีความมั่นใจว่าหมอลำเฮาหมอลำใจเกินร้อยเฮามีความพร้อมซึ่งผลงานแต่ละปีเฮานี่ก็พัฒนาแล้วก็อัปเดตอยู่เสมอนะครับเฮ็ดงานยากขึ้นเพราะว่าอยากพัฒนาให้มันดีกว่าเก่านะฮะแต่ว่าสิดีได้ส่ำใดนั่นก็แต่ละมุมมองอาจสิมองต่างกันเนาะ
ว่ารถบัสเบอร์ใดเบอร์ใดนะครับ พี่น้องก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับ ส่วนรถบัสหมอลำก็จะเป็นฟังข้างพุ่นนะครับ ส่วนรถคอนวอยก็จะมีทะเบียนนะครับ ทะเบียนแต่ละคันก็จะทีมงานเบื้องหลังนะครับ ทีมงานผู้บริหารเบื้องหลังก็จะมีหมายเลขทะเบียนรถนะครับ ก็สิมีชื่อรถนะครับ รถฉาก รถขน รถไม้อัด รถนั่งร้าน รถจอ รถหยังจังซี่นะครับ พี่น้องนะครับ เพื่อที่ให้ง่ายต่อการเช็คนะครับ ปตท. หน้าป้ายเลย เขาสิไปพร้อมกันหรือเปล่า ไปก่อนโลดนะครับ เมื่อคืนนี่ม่วนบ่แม่ มาฮอดกันไป ได้นอนกันไปนะครับ บ่าวนนท์ก็สินั่งรถครัวประจำ รถประจำตำแหน่งพ่อครัวนะครับ เพื่อที่จะไปจ่ายตลาดนะครับ ไปจ่ายตลาด ซื้อกับข้าว ซื้อเครื่องคายอ้อ หรือแล่นนะครับ รถครัวจะเป็นรถสแตนด์บายหน้างานนะครับ บ่าวนนท์ก็สินั่งคันนี้นะครับ ไปฮอดหน้างานซ้า ออกทีหลังไปฮอดซ้า เพราะจะต้องไปจ่ายตลาดนะครับ ก็สิเห็นบรรยากาศการไปจ่ายตลาดนะครับ ในช่วงการออนทัวร์นะครับ ไปตลาดนั่นตลาดนี่ ไปเห็นข่อยก็ทักข่อยนำเด้อนะครับ มื้ออื่นน่าจะเป็นตลาดศรีเมืองทอง ตลาดเมืองทองขอนแก่น บ่แม่น ตลาดเมืองทองอุดรนะครับ ตลาดนี้ไปประจำครับ ตลาดเมืองทองอุดร เห็นข่อยกะทักข่อยนำเด้อนะครับ ปีนี้ 300 กว่าชีวิตครับ เบื้องหลังนะครับ เฉพาะคอนวอยนี่ก็ 100 กว่าแม่ คอนวอยปีนี้หลายหลาย สมกับเป็น 10 ปีหมอลำใจเกินร้อย หลายอีหลี ข่อยยังงึดหัวหน้าอยู่ ลาวเอาเงินไสมาจ่ายลูกน้อง ในทีมงานหลายหลายหลายอีหลี เบิ่งมื้อคืนนี่ น้องๆ เพิ่นเต้นกันเนาะ บ่าวนนท์ไปอัดคลิป ป๊าด จนเบียดกันก็มี หลายคักหลายแน่แม่ ปีนี้อลังการครับ ฉากแสงสีเสียงนะครับ ตื่นตาตื่นใจทุกระบบ ใหม่เบิดทุกระบบนะ อันนี้จะเป็นรถพระนะครับ พ่อกาดำจะเป็นคนขับ อันนี้จะเป็นรถนั่งร้านนะครับ ทีมนั่งร้าน หัวหน้านั่งร้านขับนะครับ ในข้างในก็จะมีนั่งร้านทั้งเบิด อุปกรณ์นั่งร้านนะครับ รถบัสเบอร์ 4 ก็จะเป็นรถของแดนเซอร์ผู้ชายนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถแดนเซอร์ผู้ชายนะครับ เราจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มหน้าปั๊ม ปตท. มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ